สวัสดีครับ สวัสดี ครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ ครับวันนี้ อากาศร้อนครับ ก็เลยสิพา มาลงน้ำครับมื้อนี้ วันนี้มากันสองคนแต่ว่าอีกผู้หนึ่งกันลง อีกฝั่งพุ่นครับ อันนี้สิลงทางนี้ครับสิไปพ้อกันอยู่พุ่นละกลางๆพุ่นละครับ นี่ก็ จักสิเป็นจังไดครับเพราะว่าเปลี่ยนเวลาลงกัน ปกติลงตอนแลงมื้อนี้ลองมาลง ห่วงเช้าเบิ่ง สิมีโตมีแต้มให้พี่น้องได้รับชมกันบ่ เดี๋ยวถารุ่นน้ำกัน เจอปลายังกันยิงละบันมื้อนี้ นะเก็บแต้มก่อน ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ลองยิงปากกาเบิ่งครับ จักสิเป็นจังได โอ้ย เทสปากกาก่อน ล็อกปืนไป โอ้เข่าอยู่ครับ นึกว่าจะพวกเข่า ดี ปืนในประทัดเปลี่ยนยางไปครับพี่น้อง เอา เทสดูก่อน โอ้โอเคครับ แม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้บ่ถึงแล้วมึงเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว ปากกากับพ่อเด็กบนครับ
ปากกาตัวงามๆ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ จัดไปเก็บ ปลาหมอตาลมีใส่งามๆเลยครับ จัดไปเลย เก็บปลาหมอตาล โอ้โห โหห่อนเลยวะ โอ้โหขนาดห่อน
ขึ้นละเด้อพี่น้องเอ้ยบ่หมานดอกของใหญ่มื้อนี่ นี่ พอได้ปน ปืนใหม่ ได้ปนอยู่ครับได้ปนอยู่ บ่ผิดหวังครับ ทีมงานกำลังขึ้นมื้อนี้ <laughs> บ่พอของใหญ่เลยครับ จักเป็นจังได ได้ปนซื่อๆเอา เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ซ้อมๆเบิ่งก่อน เปลี่ยนเวลาลงใหม่ เดี๋ยวต้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ